วันนี้เราตั้งแคมป์กันที่ลำธารหุบเขาชานเมืองของประเทศมองโกเลียกันครับ ถ้าถามว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ยอมรับตรงๆเลยว่าไม่รู้ เพราะทุกพื้นที่ของประเทศนี้ เมื่อได้ออกจากเมืองหลวงอุลันบาตาแล้ว เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือภูเขาลำธารและก็ฝูงสัตว์ ลำธารที่เพื่อนๆเห็นคือลำธารที่สวยสงบเย็น และก็คือเป็นแบบนี้กันทั้งประเทศ ถ้าถามว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวแล้วตรงไหนสวยที่สุด สาบานเลยว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนที่มันไม่มีที่สวยเลย สวยๆแบบนี้จะบอกว่าไม่มีคนเลยนะครับ ยกเว้นพวกเรา ผ่านไปเป็นชั่วโมง อย่าหวังว่าจะมีรถผ่าน หึ ไม่มีทาง มาที่มองโกเลียคือห้ามหลงจากคนในพื้นที่ เพราะเราอาจจะหนาวตุยได้ อาหารในวันนี้
มาม่าหลักสิบ
ของพวกเรา
กับวิวหลักล้าน
ที่ขาดไม่ได้ก็คือมาม่า กินมาม่าริมแม่น้ำ มาม่าหลักสิบบรรยากาศหลักล้าน รอบๆข้างมีฝูงจามรี หรือที่นี่เขาเรียกว่ายักษ์อยู่รอบตัว น้ำที่นี่เย็นเหมือนแช่อยู่ในตู้เย็นแล้วเอาออกมาเลยครับ
ความพิเศษของมันคือแบบ
เอ้อลืมไป ผมมาประเทศนี้เพิ่งจะเคยกินขนมของประเทศนี้ครับ
มันจะแบบ จะแบบ แตก ปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันเป็นขนมขบเคี้ยวเล่นๆผมเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมดีดปาก
ปั๊บอะ ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอธิบายไม่ถูก เดี๋ยวตุ๊บไปฝาก
เพราะกินเข้าไปแล้วมันดีดเปาะแปะอยู่ในปาก
ความแบบอะไร
อากาศหนาวเย็นก็วิ่งโชว์ไปสักหนึ่งแมตช์
ป้ายทะเบียนของเรานะก็นี่เลยฮะ
รถของเราที่นี่เราใช้เป็นรถเช่า
ครับ
มีคนขับให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมอ๋อ
ซึ่งทริปนี้ที่ผมไปเที่ยวผมเดินทางเกือบ
แต่นี่เป็นนะ
ยี่สิบวัน
ของ
เรียกได้ว่าคนขับเพื่อนร่วมทริป
เอ่อ มองโกเลีย
และก็คนนำเที่ยวก
เราจะไม่มีอะไรอะทำอะไรอะ
ินนอนอยู่กับเราทุกวินาทีเลย
อะไรอะ
ทริปเที่ยวไปเรื่อยแบบนี้ผมชอบมากครับ อยากพักตรงไหนก็คือได้พัก บอกเขาได้เลย ไม่มีกำหนดการตายตัว เรียกได้ว่าเดินหายใจไปวันๆได้ตลอดเวลา ถึงเวลาแล้วที่จะต้องนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ผมขอตัวไปนั่งชิลริมน้ำก่อนนะครับ
ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นช็อกโกแลตจากมองโกเลียนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่มองโกเลีย มันเป็นช็อกโกแลตที่มีความมหัศจรรย์มาก ไม่เคยกินมาก่อน เนี่ยกินไปตั้งเยอะแล้ว
Des entrées.
มันความพิเศษของมันคือแบบ มันจะแบบ มันจะแบบ มันจะแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอธิบายไม่ถูก เดี๋ยวตุ๊บไปฝาก อือตุ๊บมาก อือตุ๊บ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 มาก
ตุ๊บมากข้างหลังตุ๊บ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 เลย ไม่ดูดิข้างหลังตุ๊บปอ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 ง
อันเนี้ย
<laughs>
รสชาติเป็นไง อ่าดีๆหน่อยสิ
นี่นะ ดูนะ
รสชาติเป็นไง
ใช้ได้เลย มันก็ช็อกโกแลตอะเนาะ
อืม แล้วก็ความพิเศษของมันคือ
ตุ๊บปองตุ๊บปอง อร่อย ผลไม้มีเยลลี่ด้วยข้างใน
แล้วก็อะไร แล้วความแบบอะไร
ปุ๊ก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 
อืม
อยู่ในปาก
นี่เป็นนักแสดงใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อต้องลองกินดูนะ
อืม
วิ่งไล่ตัวนี้
วิ่งไล่ตัวนี้
ยักษ์
มันคือยักษ์เป็นวัวชนิดหนึ่งนะ
ยักษ์
ยักษ์นะฮะนี่นะครับ
วัวปีศาจ
วัวปีศาจนะ
วัวปีศาจ
คนด้านหลังนี่ใคร ใครวะใครเนี่ย ฮะใครใครคุณคือใคร
ปุ้ย
คุณคือปุ้มปุ้ย
ปุ้ย
ไอ้บ้า
อะไรบ้า
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะฮะวันนี้เราจะไปที่ภาคเหนือของเอ่อมองโกเลีย
แต่สัญญาณเน็ตเราจะไม่มี
เราจะไม่มีสัญญาณเน็ตอันนี้เราอัดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ โอเคนี่คนขับรถของเรานะฮะ ครับโอ้โห